ทำคลิปยังไงให้เป็นคลิปที่ปังและเป็นคลิปที่ไวรัลนะคะ ทุกคนครูแองจี้นะคะ สอนสร้างแบรนด์นะคะ ผลิตคลิปออกมานะ ครูเริ่มทำการสร้างตัวตนนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่มีคลิปหนึ่งของครูนะคะเอ่อเริ่มเริ่มค่อยๆแตะขึ้นนะ ตอนแรกเลยอ่ะจิตใจครูคิดว่า มีคนดู ยี่สิบ คนครูก็ดีใจแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็ครูก็จะเห็นยอดวิวอยู่ที่ ยี่สิบ นะ และค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ยี่สิบ มาเป็นร้อยกว่า มาเป็น ห้าร้อย และปัจจุบันบางม้วนอยู่ที่หมื่นกว่าคนนะคะ แล้วก็บางม้วนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครูเนี่ยก็คือนอกจากทำคลิปครั้งเดียวนะ เราสามารถลงที่ TikTok ได้นะคะแล้วก็นำส่งที่อ่า YouTube ได้เพจได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมันมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะทุกคน อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นคลิปที่ปังในข้ามคืนนะคะ กลายเป็นคนดู สามหมื่น กว่าคนนะคะ ทำให้ครูเนี่ยเป็นที่รู้จักขึ้นมานะคะ ตอนแรกครูก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าเอ่อการเป็นที่รู้จักนะเป็นยังไง แต่การที่ทุกวันนี้ครูออกข้างนอกนะ เริ่มมีคนที่จำครูได้แล้วนะคะ ทำไมคลิปครูถึงเป็นคลิปที่ไวรัลนะคะ ครูก็จะกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าการทำเนี่ยมันต้องมีการสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่คุณมามาหายหายนะ มาวันหนึ่งเว้นสามวันอย่างนี้นะคะ เหมือนว่าแบบไม่จริงจังอะค่ะ เราต้องสร้างความชัดเจนให้กับผู้คนนะคะ ก็คือมาบ่อยๆ มาให้เพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยเริ่มเริ่มจากวงแคบๆก่อน คือมาให้เพื่อนๆนะจำเราได้ ว่าเออเรานะเป็นใครเราชื่ออะไรนะ อย่างครูแองจี้ก็แนะนำตัวเองว่าเออนี่ชื่อครูแองจี้นะ เคยทำอะไรมานะคะ แล้วก็เริ่มแบบปล่อยคลิปอ่าวันหนึ่งนะคะ ใหม่ๆก็เริ่มลงวันละสามคลิปนะ ห้าคลิปก็มีนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เอ ไอ เขาก็จะนำส่งเองนะ จากการที่คลิปเราเริ่มมีประโยชน์ก็จะเริ่มแบบมีผู้คนเข้ามาดูนะคะ แต่หลักการที่สำคัญเลยนะ โดยเฉพาะใน TikTok นะคะ ทุกคน ก็คือว่า TikTok เนี่ย คนเข้ามาจะชอบความสนุกสนาน อ่า แล้วก็ เน้นเน้นสนุกสนานบันเทิงนะ ไม่มีใครชอบความเครียดนะคะ แล้วบวกด้วยสาระเข้าไป เพราะว่าทุกคนเนี่ยในยุคนี้เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อยากที่จะมีรายได้ใช่ไหมคะ เออเขาก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้ว่าข้อดีของการเล่น TikTok เป็นยังไง เราก็แค่ทำคอนเทนต์ให้โดนใจให้ตรงใจกับคนที่เขากำลังอยากรู้ว่าใน TikTok มันมีอะไรในสิ่งที่เขาไม่อยากรู้แค่นั้นเองค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ทุกคนใครเห็นคลิปนี้นะ กดใจ คอมเมนต์ แชร์นะคะ แล้วก็เซฟคลิปออก เอ่อ แชร์คลิปออกไป ทุกอย่างทำ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ